สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาผัดผักเนาะค่ะ ผัดผักกาดขาวค่ะ พี่น้อง ส่วนผสมก็จะมีผักกาดขาวค่ะ แครอทหั่นฝอยค่ะ หมูสามชั้นหรือหมูติดมันก็ได้ หรือว่าบ่ใส่หมูก็ได้ แล้วแต่พี่น้องสะดวกนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูบุบนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆ ค่ะ ส่วนหมูนะคะ บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นมีให้ก็เลยต้องใส่นะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าเอาง่ายๆ ก็เฮ็ดธรรมดาบ้านเฮานี่แหละค่ะ พี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมกับพริกขี้หนูบุบค่ะ เอาผักออกก่อนค่ะ ถ้าบ่มีหมูก็ใส่ไข่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ได้คือกันค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูลงไปผัด นี่ค่ะ ผัดให้น้ำมันมันออกจักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าของเยาเป็นหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง หมูติดมัน ป้า พี่น้อง หั่นหมูก็บ่ขาด บ่เป็นหยังค่ะ ผัดไปเดี๋ยวมันก็ขาด นี่ค่ะพี่น้อง พยายามขั่วหมู <coughs> ให้มันเหลืองหอมนะคะ กินแบบพริก นี่ค่ะพี่น้อง ขั่วไปเรื่อยๆ แล้วค่ะ ส่วนพริกนี่อย่าตักขึ้นไว้ค่ะพี่น้อง ย้านเจ้านายเหม็น เพราะว่าเฮาขั่วไปเรื่อยๆ พริกเฮาก็จะมีกลิ่นแรงเนาะค่ะ ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮาเนี่ยอย่าบ่ขึ้นนะคะพี่น้อง มันจะหอม หลังจากนั้นใส่ผักกาดขาวลงไป ผู้ใดบ่มักน้ำมันหลายก็เอาออกนะคะ เทออกค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดขาวหัวหนึ่งค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ให้เบิ่งแค่ครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันใส่ถาดบ่ได้ เปิดไฟแรงๆ เวลาเราผัดผักกาดขาวนี่ค่ะ เราบ่ต้องเติมน้ำเด้อค่ะ เพราะว่าผักกาดขาวมันจะมีน้ำเยอะนะคะ น้ำออกมาฉ่ำๆ เลย เราบ่ต้องเติมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำเพิ่นก็ออกค่ะ ที่เห็นเฮ็ดหลายนี่พี่น้องบ่แม่นหยังเลย กินหลายคนค่ะ แล้วก็ถ้ามันเหลือก็กินได้เรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง กินได้สองคาบจั่งซี้นะคะ แต่ว่าผัดผักมันยุบค่ะ แต่ผัดแท้ๆ นี่ก็สิยุบลงอะค่ะพี่น้อง นะคะ เอาละค่ะ ใส่พริกส่วนที่เหลือค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึง น้ำมันหอย บ่เน้นน้ำมันหอยเด้อค่ะ ใส่ประมาณนี้พอค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย เอาละจ้า ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ที่ยายบอกว่าผักกาดขาวจะมีน้ำ บ่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ เตามันบ่แฮงค่ะพี่น้อง ถ้าเตาสิแฮงๆ แหน่ ไฟแฮงๆ แหน่นี่ โอ้ สิดีค่ะ ผัดจวดจ้าดสองสามบาทเนาะค่ะ ไฟมันแบบอ่อนค่ะพี่น้อง มันก็ต้องใช้เวลาแหน่ เพราะว่าเจ้านายเพิ่นบ่ซื้อเตาไฟแฮงให้ เพิ่นย้านยาวเฮ็ดไหม้อะค่ะ เกิดแบบ เกิดผัดอีหยังมันลุกบึ้มๆ นะคะพี่น้อง เราก็เลยซื้อแบบเตาอ่อนๆ ให้ เอาละจ้ะ ทีนี้เราก็จะใส่แครอทลงไป นี่ค่ะ เมนูผัดผักกาดขาวธรรมดา ทำยังไงให้มีราคาขึ้นมา นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้เด้อค่ะ ผัดใส่ผัดถาดขาย ตักราดข้าวแกงจั่งซี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง น้ำเคิ่งกระทะเลยค่ะ นี่คือบ่ได้เติมน้ำเลยค่ะพี่น้อง น้ำของผักออกมาเองค่ะ เนาะค่ะ บ่ซั้นเวลาเฮาล้างผัก เฮาก็ผึ่งไว้ให้มันจัก 30 นาทีก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำมันก็สิได้ออกเบิดเนาะค่ะ เอาละจ้า ทีนี้เราจะชิมรสสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำผักมันเยอะ ขอเติมผงปรุงรสอีกหน่อยหนึ่ง หรือซีอิ๊วก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เพราะว่าน้ำผักมันหลาย ทีนี้มันก็เลยออกจืดๆ อ่ะ ซีอิ๊วนำค่ะ พอละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดผักกาดขาวนะคะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นแกงผักเด้อค่ะพี่น้อง ผัดผักแต่น้ำผักมันออกหลายนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูผัดผักกาดขาวนะคะพี่น้อง ใส่หมูค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง แต่เฮ็ดจั่งใดให้มันน่ากินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของเยาจะใส่พริกบุบลงไปคล้ายๆผัดผักบุ้งนะคะพี่น้อง แล้วก็เติมแครอทค่ะ ส่วนเยาสิเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดกินเองสิเน้นแบบว่าให้พี่น้องเฮ็ดตามได้นะคะพี่น้อง ก็คือถ้าเราไม่มีหมูแบบนี้ค่ะพี่น้อง เอาไข่ก็ได้ หรือบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ผัดใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว หรืออิหยังไปจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเยาอยากให้แบบว่าบ่ต้องไปหาค่ะ เอาที่มีในบ้านจั่งซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ค่ะ พอดีเพิ่นซื้อมาค่ะ เจ้านายเพิ่นซื้อมา ก็เลยได้มาผัดใส่เนาะค่ะ หมูสามชั้น หมูติดมันนี่ค่ะพี่น้อง ผัดเอามาคั่วกับน้ำมันกับกระเทียม แล้วก็พริกให้มันหอมค่ะ ค่อยใส่ผักกาดขาวลงไปผัดเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผักกาดขาวนี่น้ำมันจะหลายจะเยอะ บ่ต้องเติมน้ำเลยเด้อค่ะพี่น้อง เห็นผัดแรกๆมันอาจจะแห้งจะหยัง ผัดไปจัก 3 นาที 4 นาทีนี่ค่ะ น้ำหลายเคิ่งกระทะเลยค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะ คือไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะ ผักกาดขาวนะคะ หรือพี่น้องบ่ชอบน้ำหลายๆเนาะค่ะ ให้ไปลวกก่อนเด้อค่ะ ลวกแล้วเอามาผึ่งไว้จัก 2 นาที 3 นาทีค่ะพี่น้อง เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ รับรองว่ามาผัดนี่สิบ่มีน้ำเลยล่ะค่ะ แต่ว่าผักมันก็สิเหมือนผ่านการทำหลายเทื่อ มันก็จะบ่เป็นตากิน มันก็จะออกสีเหลืองๆเหมือนผักใต้นึ่งนะคะพี่น้อง มันก็จะบ่แซ่บเนาะค่ะ ก็เอาแบบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เอ้ย ซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้อง บ่แม่นน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แค่นี้เอาอยู่ค่ะพี่น้อง ราดข้าวสวยฮ้อนๆค่ะ ส่ำนี้ก็แล้วข้าวอยู่ได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ราดใส่ข้าวสวยฮ้อนๆ แค่นี้ก็เอาอยู่เลยล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ ถือจานข้าวมาค่ะ มาราดเอาค่ะ ผัดผักกาดขาวฮ้อนๆใหม่ๆค่ะ ราดใส่ข้าวสวยฮ้อนๆจ้า